มาแล้วครับ รถจักรอัลสตอม สี่หนึ่งสามแปด นะครับ ที่ทำหนึ่งสามสามมาเมื่อวานนะครับ เอ่อ วันนี้เดินตัวเปล่าจากหนองคายไปโคราชนะครับ เดินตัวเปล่านี่น่าจะวิ่งอย่างไวนะครับ <laughs> เพราะเบานะครับ <laughs> ตามหลัง สี่สามสอง ไปเลยนะครับ หัวรถจักรเปล่า